สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ของสาวหล้าน้อยเบิดทุกคนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลยโดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้เนาะสาวหล้าน้อยก็พา FC ทุกคนเดินทางมาหาสาวโสดหน้าใหม่ทุกคนเลยซึ่งสาวโสดผู้นี้เนาะสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสาวหล้าน้อยก็มาหาเป็นครั้งแรกเนาะทุกคน ตอนนี้สาวหล้าน้อยก็มาฮอดเรือนของเพิ่นแล้วทุกคนเลยสาวหล้าน้อยก็มาพร้อมทีมงานคือเก่าเนาะทุกคนมื้อนี้ก่อนอื่นก็ขอฝาก FC ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยคันว่ามีโฆษณาก็เบิ่งให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อเพราะว่ารายได้ของสาวหล้าน้อยจากการเบิ่งโฆษณาเนาะทุกคนเนาะ โอเคทุกคนเลยตอนนี้สาวหล้าน้อยกับทีมงานสิเข้าไปโอบไปลมเข้าไปสอบถามน้องเนาะทุกคน ที่มาที่ไปว่าเป็นหยังคือออกมาเปิดใจเนาะทุกคนเนาะ โดยอ่ะเราไปเข้าไปโอบไปลมนำน้องเพิ่นเลยทุกคนเด้ สบายด
สบายดีี
สบายดีทางสาวโสดเฮาเนาะ
โดย
ก่อนอื่นขออนุญาตถามมีชื่อว่าแนวใดน้อ
น้อยชื่ออุเนาะ
ชื่ออุอายุน้องจักปีแหละ
19 ปี
โดย
19 ปี อืมเปิดใจมานี่เปิดมาโดนแล้วบ่
ยังเลย ประมาณได้2-3มื้อ
โดยอ๋อ
2-3 มื้อ อืมหากะเปิดเนาะ
โดย
แม่น
มีแล้วบ่คนโอ้คนลม
ยัง
ยังบ่ทันมีอยู่
เปิดใจใหม่เลยบ่
<laughs> คือว่าแหละเนาะหากะเปิดใจเนาะ เออโดยๆแล้วทางน้องอุเนาะขออนุญาตถามอยากลมหนุ่มทางใดเป็นพิเศษ
บ่มี
บ่มีทางใดก็ได้
แม่น
อืม
เออเออๆโดย คือบ่ว่าสิเป็นทางลาวทางไทยต่างประเทศเนาะ
จะลมได้บ่
ต่างประเทศนี่บ่ปานใด
<laughs> บ่รู้จักภาษาบ่
อ้าว
แม่น
โอ้ยน้องเพิ่นมีลม
คิดเลขบ่สนุกแหมต่างประเทศบ่ปานใดวะบางทีแบบว่ามาบางทีเนาะเพิ่นก็เป็นคนลาวเนี่ยแต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเด้ ลมได้เนาะ
โดย
โดยแล้วเรื่องอายุเด้ทางน้องอุนี่อยากไล่อายุจักปี
ประมาณจัก26 20ขึ้นหาจัก50ปลาย
อ
อืมแต่สาวหา50ปลาย
ื ม โดย
แต่สาวปีเนาะ
คืออยากไล่เป็นใหญ่กว่าน้องบ่ ที่ใด
แม่น เพราะว่าเขาใหญ่กว่าเรา เขาเคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะ จะดูแลเราได้
โดย
โดย
อืมๆถือว่ามีเหตุผลเนาะทุกคนเนาะทางน้องเพิ่นได้เว้ามานี้คือเอาตั้งแต่20ปีบ่น้องหล้า
แม่น
ไปฮอด50กว่าเนาะ
โดย
โดย
เออเออๆก็คืออยากได้คนที่ว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าเนาะ
โดย
เราสิได้พึ่งพาอาศัยได้ แล้วเรื่องหน้าตาบุคลิกของเพิ่นเดะอยากได้แบบใด
หน้าตาก็แบบใดก็ได้เนาะ ขอแค่แบบเขาบ่หลายใจ บ่นั่น บ่ไปหลิ้นไปเที่ยวหลาย
โดย เออ อาๆ <laughs> เรื่องหน้าตาแนวใดก็ได้เนาะ ขอแค่ว่า
มีไปลิ้นมีไปเที่ยวเนาะ
โดย
มีกินเหล้ากินเบียร์เมามาเด้
โดย คือคันว่าโดนๆไปได้เนาะ แต่ว่าทุกมื้อ
ไปทุกมื้อไม่ได้เนาะ
มันก็บ่ดี โดย ขออนุญาตถามทางน้องอู้นี่ เป็นลูกคนที่เท่าใดเนาะ
เป็นลูกคนที่หก
คนที่หก มีน้องอีกบ่นี่
บ่ เป็นลูกสาวหล้าเนาะ
โอ้
<laughs>
<laughs>
เป็นคนลูก
เป็นลูกสาวหล้าว่าซั้นซะทุกคนเลย ป๊า ลูกสาวหล้าพ่อก็รักแม่ก็หวงเนาะสาวนก
โดยแม่นแหละโหนกระค้อนพร้อม
<laughs> โดย โดย เออ เป็นลูกสาวหล้าแล้ว ทางน้องอู้นี่ อยู่เรือนบ่แต่ละมื้อ
บางเทื่อก็อยู่เรือนเอาหลาน บางเทื่อก็ไปนา
อืม
อืม โดย ค้าขายหยังอยู่บ่ อยู่เรือนนี่
ยังบ่ได้ค้าขายหยังเนาะ
โดย
อืม โดย เออ อะ สมมุติไปนานี่ไปเฮ็ดหยังอยู่นานี่
ก็ไปรดผักรดหญ้าช่วยแม่เนาะ
โดย
อืม โดย ๆ ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็มานอนเรือนบ่หรือว่านอนนา
ส่วนหลายเพิ่นสินอนนาเนาะ
นอนนาเนาะ
โดย
เออ เพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ
แต่ทางซาอุนี่เข้ามานอนบ้านบ่
แม่น
โดยไกลบ่เรือนเจ้า
อืม
จากนา
ก็ไกลเติบเนาะ เพื่อย่างฮอดก็ประมาณ2-3 ชั่วโมง
ป๊า เจ้าย่างไปนี้
ลางเทื่อก็ย่าง ลางเทื่อก็ยืมรถเอื้อยไป
เออ เออๆ เจ้ายังบ่ทันมีรถเป็นของตัวเอง
ยัง
โดย อันเรือนนี่ก็เป็นเรือนของเจ้าเองบ่นี่
อันนี้เรือนของเอื้อย มาอยู่นอนเป็นหมู่เอื้อย
โอ้ อ้าว แล้วเรือนเจ้าอยู่ไสบัดนี้
เรือนน้องก็นอนอยู่นำพ่อนำแม่อยู่ทางใน
อืม อือๆๆโดย
เออแล้วมาอยู่นำเอ้ยอยู่ในนี่เนาะ
โดย อะคันว่าเรา
มาเอาหลานบ่
หึ
มาเอาหลาน
แม่น มาอยู่นอนเอาหลานช่วยเอื้อย
อืม
โดย คือทางเอื้อยเพิ่นก็มีครอบครัวแล้วเนาะ เอื้อยน้องเจ้า
แม่น
เหลือแต่ทางเจ้าเนาะ อืม ก็เลยออกมาเปิดใจอยากหาคนโอ้คนลม แล้วขออนุญาตถามเนาะทางน้องนี่ เคยลมผู้บ่าวมาก่อนหรือว่าเคย ผ่านการแต่งงานมาก่อนอยู่บ่
เคยลมผู้บ่าวแต่ว่าบ่เคยผ่านการแต่งงานเนาะ
โดย
อืม โดยโดย
ผู้บ่าวนี่มีปฏิเสธเนาะ <laughs> ต้องได้ล้มเลย
<laughs> แม่นแหละเนาะ เพิ่นยิ้มงามเนาะสนุกเนาะเออ
แม่น
อาๆ <laughs> ก็คือ ลมผู้บ่าวในบ้านนี้
บ่ ลมต่างเมืองต่างแขวง
อืม อือ เคยเห็นหน้ากันอยู่บ่
บ่เคยเนาะ
มีแต่ลมกันนำโทรศัพท์ซื่อๆ
แม่น
เออโดย
คิดว่าเห็นหน้ากันแล้วเนาะสาวน้อย
โดย
พบเพิ่นก็ลมทางโทรศัพท์นั่นแหละ
ออกมาเปิดใจนี่ทางพ่อแม่เพิ่นก็รับรู้นำบ่
รับรู้แล้ว
อืม เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังติ
บ่
<laughs> ย้านว่าทางเพิ่นบ่พร้อมเนาะ
โดย
เออ แม่นแหละทุกคนเลย
แต่กำลังเอามาเปิดใจเนาะ
<laughs> มื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
ได้หยังน้อกินนี่
ก็ซื้อ เอื้อยซื้อของกินมาแต่ แต่เมือง
อืมโดย
ไปตลาดเนาะ
คือ ออกมาเปิดใจในครั้งนี้เนาะสมมุติว่าเพิ่นมี FC อยากมาดิ้นมาเที่ยวก็มาได้บ่มาหาเจ้านี่
โดย มาได้เนาะ
อืมโดยก็ยินดีต้อนรับเพิ่นเนาะ <laughs> ทุกคนเพิ่นก็เป็นสาวโสดอายุ19ปีเนาะเป็นสาวขึ้นใหม่เดะนี่
โดย
<laughs>
19 ปี
โดย
ก็คิดว่าน้องยังน้อยอยู่ประมาณ17เนาะเบิ่งสีผิวน้องเพิ่นหั้นนะ
แม่นบ่คิดว่าสิฮอด19ทุกคนเลย
แม่น
โดยแล้วสมมุติเนาะทางน้องนี่เป็นลูกสาวหล้าสมมุติว่าทางหนุ่มเพิ่นเข้ามาโอ้มาลมคุยกันถูกอกถูกใจแล้วเพิ่นชวนน้องหล้าไปอยู่นำนี่ไปบ่ไปอยู่ฝั่งไทย
ก็นี่ก็ต้องถามเบิ่งพ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องแล้วก็เอื้อยก่อนเนาะว่าเพิ่นอนุญาตบ่
อื ม
โดย
โดยก็คือขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่เนาะ
โดย
แม่น
เพราะว่าทางเจ้าเองก็เป็นลูกสาวหล้า
คันแม่เมียไปแล้วก็มีไปแล้วเนาะ
แม่น
<laughs> แต่ว่าคันว่าไปๆมาๆได้เนาะเผื่อไว้ทุกคนเลยก็คือสมมุติเจ้ามีครอบครัวก็คือเจ้าอยากอยู่นำแม่บ่หรือว่าอยากออกเรือนเป็นของตัวเอง
ก็ออกเรือนเป็นของตัวเองแล้วก็เที่ยวเบิ่ง เที่ยวไปเที่ยวมา
อืมไปมาหาสู่ได้เนาะ
อืมอือๆๆโดยสะดวกแบบนี้เนาะ
โดย
โดย
โดยแต่ว่าบ่อยู่ไกลจากเพิ่นเนาะ
แม่น
พอไปมาหาสู่กันทุกคนเลยมื้อนี้ก็อยู่เรือนกับเอื้อยกับหลาน
อืม
<laughs>
ไม่ได้เอาหนาบ่ทางน้อง
หึ
มื้อนี้ไม่เอาหนาบ่
บ่
ถือว่าเราโชคดีเนาะสนุกเนาะ
โดยมาก็เจอเพิ่นโลด
มาก็คือ เห็นเพิ่นเลยที่แท้จริงก็บ่รู้เดะเรือนเพิ่นนี่เนาะเราถามมาทุกคนเลย
ก็ หาเลาะถามเนาะเพอมีเคยมาจักเทื่อ
<laughs> โดยมาเห็นตัวจริงก็บ่ผิดหวังเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็น่ารักเป็นตาแพงทุกคนเลย
โดย
แล้วพูดถึงเรื่องหนุ่มๆเนาะสมมุติว่าเพิ่นเป็นพ่อร้างลูกติดพ่อหม้ายแบบนี้ทางน้องนี่สิลมได้บ่
ก็ลมได้เนาะ ก็แบบเขาบ่ติดเมีย <laughs>
อื
อืม
มโดย
ลมได้แต่ถ้าเขาไม่มีเมเนาะแม่นถ้าโสดหรือว่าโสดลูกติดเนาะลมได้
โดย โดยอืมอือๆ
แต่รักลูกรักเมียมาก็มีอยู่ลม <laughs> ทั้งน้องก็
<laughs>
แม่น
โดยพ่อร้างพ่อหม้ายก็ลมได้เนาะ
โดย
เออทางเพิ่นก็บ่ได้ติได้ทุกคนเลย
ขอแต่ว่าอย่าหนีเมมาคือน้องเพิ่นว่าหั้นแหละ
<laughs> แม่นแหละเนาะแล้วทางน้องนี่นะสะดวกตอบแชตในเวลาใด
ก็ตอบได้ตลอดเนาะ
อื
อืมถ้าไม่มีเวเนาะ
ม โดย เว้าง่ายคือเวลาหนุ่มๆเราแชตมานี่ก็คือว่างตอบเลยเนาะ คันว่าบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เรือนแบบนี้เนาะ
โดย
โดย
อืม โดย ถือว่าเป็นสาวโสด เกือบมาเนาะ เกือบสมบูรณ์ว่าซั้นซะทุกคนเลย
โดยแม่นแหละ
คือ เวลาในการตอบแชตก็คือเกือบมีเนาะ
ตอบได้
ตอบได้ทุกเวลาว่าซั้นซะทุกคนเลย
เพราะยามนี้เราก็รดผักก็แต่ยามตอนเช้ากับตอนแลงเนาะ
อืม <chuckles>
ส่วนหลายสิรดแต่ตอนแลง ตอนเช้าบ่ได้รด
เออโดย
อืม
แล้วสมมุติว่าทางหนุ่มๆเราเนาะ เพิ่นสูบยา กินเหล้า กินเบียร์ ทางเจ้านี่สิว่าแนวใด รับได้บ่
สูบยา คันว่าบ่สูบหลายก็รับได้เนาะ กินเหล้ากินเบียร์ก็กินให้เป็นเวลาเนาะ
อืม <chuckles> แม่นทุกคนเด้อ
อืม
ทางน้องเพิ่นก็มีเหตุผลทุกคนเลยที่เว้ามา ก็คือเป็นเวล่ำเวลาเนาะ อย่างเช่น มีงานดอง งานบุญ งานศีลเนาะ
แม่น
ทุกคนคันว่ากินทุกมื้อเนาะ
ก็ต้องไปกินได้เนาะ
กินทุกมื้อเมามาแล้วผ่านเราก็สิบ่โอเคเนาะ
แม่นต้องกินเป็นมื้อเป็นยามเนาะแบบกินยามบุญยามศีลหั้นแหละ
ว่าซั้นจ้ะทุกคนเด้อ โดย แล้วทางเจ้านี่เนาะ อายุ19ปี แต่ว่าอยากได้หนุ่มอายุ20ฮอด50 ปลาย
50
คือมักเพิ่นเป็นนิสัยผู้ใหญ่ก่อนบ่
แม่น เพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่า เขาอาจจะดูแลเราได้ เพราะว่าเขาเคยผ่านประสบการณ์มาแล้ว
อื
อืม
ม โดย แล้วขออนุญาตถามภายในเรือนในชาน ทางน้องนี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นบ่
เฮ็ดเป็นเนาะ
โดย
อืม อือๆ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเป็นเบิด
โดย
<laughs> เออ สนุกเป็นบ่สนุกนี่
บ่ทอดไข่ก็ยังทั้งยากเลยเนาะ
<laughs>
อืม
โดย ทางน้องนี่ เคยร่ำเคยเรียนอยู่บ่ เรียนฮอดไส
เคยเรียนเนาะ เรียนฮอดประมาณ ม.2 เพราะว่าเสียสละให้อ้ายเรียนต่อ เพราะว่าอ้ายก็สิจบแล้วยังปีปลายหนึ่ง
เออ
โดยเออและอ้ายน่ะเห็นต่อแล้วน้องน่ะอ้อ
โดย
เพราะว่าอ้ายเรียนต่อทหารน่ะมันต้องใช้เงินหลาย
โดย
โดย ปกติมีแต่ทางอ้ายเสียสละให้น้องเนาะ
โดย <laughs> บัดนี้น้องเสียสละให้อ้าย
เอ อ <chuckles> โดย คือทางอ้ายเพิ่นเรียนเป็นทหาร
แม่น
น้องเรียนฮอด ม.2 ก็เลยออกมา
แม่น
โด คันว่าน้องสิเรียนต่อก็หนักทางพ่อแม่เพิ่นเนาะ
เพราะว่าเสียเงินหลายทาง
แม่น
อืม
เนาะเพราะว่าค่าเงินเดี๋ยวนี้มันก็หลายแล้วการใช้จ่ายก็
โดย โดย แล้วน้องนี่มีความฝันอิหยังแบบว่าอยากเฮ็ดเป็นของตัวเองบ่ มีความฝันอยู่บ่
ก็ แต่กี้ก็เคยมีแต่ตอนนี้บ่มีแล้วล่ะ
อืม จั่งใดนะ เป็นแนวใดความฝันน่ะ คือว่าตอนนี้บ่มี
ความฝันตอนนั้นก็คือยังเรียนอยู่ก็ยังพอมีความฝันแต่ตอนนี้
อื
เริ่มบ่มีแล้ว
ม บ่มีแล้วเนาะ
โดย
เออ ตอนยังเรียนเจ้าฝันว่าอยากเรียนเป็นหยัง
ความฝันก็อยากเรียนเป็นพวกแพทย์บ่ พวก ทหารซี้นะ แต่ว่ามันก็
เป็นไป <laughs> โดย
เป็นไปบ่ได้เนาะ
อืม อือๆ คันมีโอกาสเจ้าก็อยากเรียนต่ออยู่บ่
ถ้ามีโอกาสก็อยากเรียนต่อเนาะ แต่ก็มันก็อาจสิบ่มีโอกาสเนาะ เพราะว่า
มันก็สายไปแล้วเนาะอายุเราก็ส่ำนี้แล้วนะ
อืม โดย
มันไปเต่อแบบวิชาชีพนี่น่าจะได้อยู่เนาะ ถ้าไปเรียนแบบ นี่น่ะน่าจะไม่ได้แล้ว <chuckles> ก้าวก่ายเราแล้วบัดนี้นะ
โดย อืม ๆๆก็คือเคยมีความฝันอยู่เนาะแต่ก็ได้เสียสละให้อ้ายทุกคนเลยคือทางอ้ายเพิ่นยังบ่ได้มีครอบครัวบ่ตอนนี้
โดย
ยังเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิเตรียมตัวไป เรียนเนาะ เรียนต่อเป็นทหาร
อืมอือๆ
ประมาณ2-3 อาทิตย์นี้ก็อาจสิได้ไปแล้ว
โอ้โดยโดย ขออนุญาตถามทางครอบครัวของน้องเนาะ ฐานะ <chuckles> อยู่ในอันดับใดทุกข์ยากหรือว่าพออยู่พอกินหรือร่ำรวย
ก็คันทุกข์ยากก็ บ่ปานใดเนาะ ก็พอ หาใช้พออยู่พอกินอยู่หน่อยหนึ่ง ก็ถ้าว่าบ่มีก็ต้อง
อืม
ไปหาขายผักขายหญ้ามาใช้
โดยโดย แล้วข้าวน้ำแต่ละปีเดะกุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่
ข้าวน้ำก็แต่ก่อนก็พออยู่พอกิน แต่ตอนนี้ข้าวน้ำก็ มันบ่ได้เนาะ มันหลุบเนาะ
อืมอือๆขออนุญาตถามแล้วปีนี้ได้จักสอบน้องหล้า
ปีนี้ก็ได้100เพราะว่า
อื
คนในครอบครัวก็หลายนะ
ม โดยคือ100นี่ถือว่าหลายอยู่เนาะสนุกเนาะแต่ว่าอั่นบ่พอกินบ่น้องหล้า
อืม แม่นหลายเดะ
แม่น เพราะว่า
เพราะว่าคนหลายบ่
คนหลายกับญาติพี่น้องมาเฮ็ดช่วยแหน่ก็ต้องได้แบ่ง
อื
ปัน
ปันให้
มอือๆๆแบ่งปันให้พี่น้องนำเนาะ
มันก็มีพอกินเนาะแบบว่าหลายคนหั้นนะเพราะว่าแต่เรือนเรามันก็หลายแล้วพี่น้องอีกเราก็ต้องได้แบ่ง
อา ก็เลย โดย โดยทุกคนเลย คือนาก็เฮ็ดทุกปีเนาะ
โดย
โดย
อาแต่ว่าข้าวน้ำก็แล้วแต่บางปีเนาะบางปีได้หลายก็กุ้มอยู่กุ้มกินทุกคนเลย แล้วคนพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ก็คือพ่อแม่นี่บ่
แม่น มีแต่พ่อแม่เอื้อยเท่านี้
อืมอือๆโดยทุกคนเลยทางน้องก็ดำไร่ดำนาเป็น
โดย เป็น
<laughs> โดยโดย อะมื้อนี้เพิ่นก็มีแต่ยิ้มทุกคนเลย จั่งใดเนาะหนุ่มๆเรา <laughs> เบิ่งคลิปแล้วสิบ่ยิ้มตามบ่เนาะคือเพิ่นยิ้มงามใดแม่นทางน้องนี่ยิ้มงามทุกคนเลย
น้องเพิ่นก็ยิ้ม เพราะว่าน้องก็ส่งแต่รอยยิ้มเนาะ ส่งแต่รอยยิ้มคือผู้บ่าว
โดยโดย แล้วทางพ่อแม่เจ้านี่มีอายุจักปีน้องหล้า
ทางพ่อแม่นี่ก็50จะเข้า60 70ไปแล้วเนาะ
อื
อายุแม่บ่นั่นน่ะ
มโดย
อายุแม่60ปลาย
อืมอายุแม่60ปลาย
โดยพ่อเดะ
60 ปลาย
พ่อก็สิประมาณ อันนี้ก็บ่จักแล้วลืมแล้ว
อืมอือๆ
สิประมาณ 50 60
เออ
ๆโดย
70เนี่ย แต่ก็กะบ่รู้
เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ยังมีรู้เนาะว่าอายุพ่อเพิ่นจักปีแล้ว
โดย เพิ่นก็คือสิอยากได้ลูกเขยได้ล่ะเนาะพามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โดยพ่อเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะเริ่มเฒ่าแล้ว
<chuckles> โดย คือน้องออกมาเปิดใจนี่ออกมาเปิดใจแบบว่าแค่คนคุยซื่อๆบ่หรือว่าหาคู่ชีวิตเลย
หาคู่ชีวิตเลยเนาะ
อืมอือๆคันว่ามีเนาะเจอคนที่ถูกอกถูกใจน้องสิใช้เวลาคุยกับเพิ่นนี่โดนปานใด
ก็คุยไปสักประมาณปีหนึ่งหรือปีปลายก่อนเนาะ
โอ
โด
้ ถือว่าเบิ่งใจกันประมาณหลักปีเนาะ ปีหนึ่งหรือปีปลายทุกคนเลย
แม่น
ก็คือหลังจากปีนี้ก็คือพร้อมสร้างครอบครัวเลย
นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้ชูนก่อนเมื่อกี้
แม่นบ่
เราต้องมี
<laughs>
ใจนะ
โดย
โดย
ทุกคนเพิ่นก็ใช้เวลาเบิ่งใจประมาณปี
ต้อง
ปีปลายเนาะโดยเพราะว่าเราก็ศึกษากันไป
หนึ่งเนาะ
เย็น
ก่อนเนาะแบบดูใจกันไปก่อนหั้นแหละ
โดยโดย อืม แม่นแหละทุกคนเลย
แม่น
ได้สิหาย
ก็คือ
ก่อนเราจะลมหรือว่านั่นนี่เราก็ต้องลมกันไปก่อนจนฮอดปีพู้นแห
มีการขอบใจด้วยได้เนาะ
<laughs>
ละ <laughs> บ่แม่นเฮ็ดแล้วแล้วสิเอาโลดเนาะ
ต้อง
โดย น้องก็มีโทรศัพท์ใช้อยู่บ่
มีนะ
อืมดิ้นเฟซดิ้น
โดย
LINE
ลิ้นส่วนหลายสิลิ้นเฟซเนาะ
บัตร รางวัล
LINE บ่ค่อย
ข้าว
อืม
ลิ้นเนาะ
เนาะ
บ่
โดย
ตอบคำถามขึ้น
ทางเบอร์โทรโทรเข้าได้ปกติบ่
ใจไว้
โทรเข้าได้ปกติ
ว่าพูด
อืม เผื่อว่าหนุ่มๆเราคนใดเนาะ ที่ว่าเพิ่นบ่ได้เล่นเฟซว่าซั้นซะ
โดย
เพิ่นก็สิขอทางเบอร์น้องก็
เราที่ไปซื้อยังได้เงิน
เบอร์ติดต่อ
สะดวกรับอยู่บ่
ก็สะดวกเนาะ
ซื้อ
อืม โดย โดย หลังจากนี้เพิ่นก็สิบ่ค่อนข้างเหงาได้แล้วเนาะ
ซื้อ 1,000
โดย <laughs>
คือ คิดโดนบ่น้องหล้าที่ว่าก่อนสิออกมาเปิดใจนี่
ได้บ่ลูก อมขนม
ก็คิดโดนอยู่เนาะ
อะไร
<laughs> โดยสาเหตุที่ออกมาเปิดใจนี่เ
3-4 อย่างได้
สี่อย่างซื้อ
ป็นแนวใด
เงินตั้ง1,000เนาะเงินตั้ง 1,000 กีบซื้อได้หลายอย่างเลย
แบบว่าเหงาบ่หรือแบบบ่มีคนคุย
ได้เงิน
เหงาก็บ่มีคนคุยเนาะ แบบก็
อืมอือ
เฟซในเฟซใน LINE ก็เงียบนะ
บ่
นอนกลางคืนแทบสิมีหลับติ <laughs> พอเราเล่น
อา อา ๆ คือว่าผู้จบผู้งามอยู่เนาะสนุกเนาะ
เนาะ แม่น
โดย ผู้บ่าวในบ้านนี่บ่มาจีบเลยบ่
บ่เนาะ
เพราะว่าเป็นคนบ้านเดียว
บ่
เออเออ
เด้ส่วนหลายก็คือสิมีได้เนาะ <laughs> แบบเราเห็นกันแล้วเดะแต่ยังน้อยหั้นแหละเว้าง่ายๆก็แบบว่าผู้บ่าวสิมาจีบก็เขินๆอายๆหั้นนะเรารู้จักกันอยู่
ๆ <laughs> เออ โดย โดย <laughs>
ลุ้นกัน
เนาะสนุกเนาะมื้อนี้ก็โอเค
โดย
เพราะว่าทางสาวหล้าน้อยกับสาวนกก็ได้มา รบกวนเวลาของน้องเพิ่นนี่ก็โดนพอสมควรเนาะสาวนกเนาะ
โดยแม่นแหละ
โดยก็มีแต่ว่า
เพื่อน้องพักผ่อนหั้นแหละ
โดย อยากให้น้องฝากถึงหนุ่มๆบะ คนที่สิเข้ามาโอ้ลมนำน้องนี่ มีหยังบ่
ใจเด้ออ้ายคนรอ
นะโมตัสสะ นะโมนะโม
ก็บ่มีหยังเนาะ
นะโม
ก็
นะโม
ไผพร้อมคุยพร้อมนั้นก็ ทักเข้ามาหาได้เนาะ ก็พร้อม
โดย
โล
โดย
โอ้ลมอยู่เนาะ
โดยโดย
โดย
ก็คือสะดวก คุยเนาะ
คุยเลย
สะดวกทุกเวลาเลยว่าซั้นซะ <chuckles>
<laughs> นับแต่คุยหรือว่าการแชตเนาะ
โดยโดย
ต้องมีเวลา
ก็โอเคเนาะ มีแต่ว่า
โดย
ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทางน้องนี่เจอคนที่
ดีๆเนาะ
จริงใจเนาะ และก็ซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าและลับ
โดย
ตีเลย
หลัง และก็ทางน้องนี่พึ่งพาอาศัยได้เนาะ ภายในอนาคตข้างหน้าว่าซั้นซะ
โดย
โดยสำหรับ มื้อนี้เนาะ สาวหล้าน้อยกับสาวนกก็สิขอ
ก็จะได้ปิดคลิปเนาะ
โจะคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะสาวนกเนาะ
โดย
โดยขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้
สบายด
อ
ี